นักกีฬาบานเตะรุ่นเยาวชสนของทีมซาลาวของฮาเนาะก็คือยูซิกตทีมซาลาวของฮาเนาะประกาศสาวสามหลายสื่อนักเตแะและได้ออกเดินทางไปประเทศเคียร์คิสถานแล้ลเนาะเจ้าก็คือทีมซาลาวเฮารุ่นอุนิวโบกเกิน์ตซีกตปีภายใต้การคุมทีมของท่านกัลละยะสีสมวังเนาะหัวหน้าครูฝึกทีมซาลาวชุดนี้เนาะในวันที่สเก้าออกันยา 2000ก็ได้ออกเดินทางไปประเทศเกียอกิสตานเนาะเพื่อไปห่วมการแข่งขันบานเตะ AFC คัพ a อ c ซยูสิบเกตเอเซียนคัพ2000เนาะที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่5-9ตุลาที่ประเทศเกียอกิีสถานเนาะและเพื่อนก็ได้ประกาศเซาสามซื้อนักเตะประกอบมีดังนี้เนาะก็คือผู้หักษาประตูซุขสมร เวทีตะจากสมสรบานเตะดลวงพะบางแล้ก็มีสุริซักมั่นประเสริฐจากสมสรบานเตะจำประซักคนที่3ก็เป็นจันทวิสุขหนูววลศ์วงจากแขวงสวรรณเขตแน่แล้วเดี๋ยวเรามาเบ่งส่วนกล่องหลังเนาะก็ะจะประกอบมีัญญาสุขแก้ววิสรนนจากสมสรบานเตะเอสล่าเอฟซีแล้วก็มี ขุนวังสุนดาลาจากสมสรนบันเตอิสลา FC เอฟซีเซ่นเดียวกันแล้วก็มีคามั่นท้าประเสริฐจากแขวงสวรรค์เขตแล้วก็มีดุลนายแก้วมณีวงศ์จากสมสรส่นบันเตสร้างน้อยเอฟซีแล้วก็ยังมีอาริยกรนอฟองสวรรค์จากสมสรเอสลาเอฟซีแล้วก็มีจันทวีสุขพงสวัสดิ์จากสมสรนบันเตจับประสักนั่นเองจเจ้ามาโตกันที่กองกลางเนาะประกอบมีสายฝนแก้วหาน้ำจากสมสรนบันเ,น,บน,เน,บนเตนนทบุรีจากประเทศไทยมีคุณทวี ทองมณีจากสมสรบานเตะสร้างน้อยมีสีสาวัสด์แก้วมงคุนจากสมสรบานเตะเอสรามีบินลี่ดวนสันูพิกจากสมสรบานเตะเอสรามีไซมังกรเปรียบมาลัยจากสมสรบานเตะแขงสารวัลแล้วก็มีทรงการลิญศักจากสมสารจากแขวงอุดมไซเนาะจามีนาคมสุริยาวงจากสมรสรบานเตะเบียงจันยูเนเต็ดมีไซญวัด วันสวัสดิ์จากสมุทรสารบันเตจัมปะซักมีเกตสดาเดชกุม,มารจากสมุทรสารบันเตกองทัพมีภูสมบูรณ์ปัญญบุ์จากสมุทรสารบันเตวียงจันเอฟทีเจ้าแม่แล้วมาเดี๋ยวเขามาเบิง่งส่วนกล่องหน้านอกก็จะประกอบมีปีเตอร์พันธวงศ์นอกจากสมุสรบันเตเอสลาเอฟซีพนุซักนันทวงศ์ดวงสีจากสมสรบันเตเอสลาเอฟซีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเพชรสมอนศีหาเทพจากสโมสอนบันเตะหลวงพระบางมีคนสุดท้ายเหนืแมน4การดาไซส่งคามจากสโมสอนบันเตะจำปะสักนั่นเองเจ้าสำหรับตารางการแข่งขันของทีมซาตลาวในหุ่นอายุบอรเกินสิเก็ปีในครั้งนี้ก็จะลงเตะนัดทำอิฐเนาะในวันที่5ตุลาสองพันเวลา15บหโมงศูนย์เนาะพบกับอิร่านเนาะววันที่เก็ตุลา 2022เวลา15โมงสุนย์ศนเเดียวกันเนาะพบกับทีมชาติฮ่องกงแล้ววันที่9ตุลา2022เวลา1 0 0โมง30พบกับทีมชาติเจ้าภาพก็คือทีมชาติเคียร์กิสถานเนาะนนก็มนเวลาและมื้อแข่งขันของทีมชาติลาวเฮารุ่นยุ1 0 0เนาะเจ้าแม่แล้วไผ่ที่วางวงก็สามารถเข้าไปห่วมโซเนาะเพื่อก็น่าจะมีไทยทอดซดหรือว่าการอัปเดตของันธ์บาเติลาวเฮา คพืนก็จะได้มีการอัปเดตผลการแข่งขันหรือว,ว่าอาจจะถทายทอดสดกระทาเตรียมห่วเสียให้กำลังใจทีม,มนักเตะยูสิบเนั่นเอง